ครับ
ครับผมเอาละได้เห็นภาพรวมแล้วนะครับว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปมีอะไรกันบ้างถามตัวแทนของสื่อมวลชนนิดหนึ่งนะครับ บทบาทของสื่อมวลชนในยุคปัจจุบันกับการเลือกตั้งเนี่ยมองครั้งนี้ยังไงกันบ้างครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการ พัฒนากรุงเทพมหานครให้ก้าวรุดไปข้างหน้านะฮะ
ครับ
พอเวลาเราพูดถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็เป็นเมือง ใหญ่มีพื้นที่กว้างขวางมีถึงห้าสิบเขต สิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นเมืองนี้ก็คือ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ คนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพอะก็เป็นทั้งผู้ที่มีทะเบียนบ้าน มีสิทธิ์เลือกตั้งถ้าหากว่าอายุ ครบสิบแปดปีแล้ว และยังเป็น ยังรวมไปถึงผู้คนที่ไม่ได้มีทะเบียน บ้านอยู่ในกรุงเทพ มาเช่าอยู่เดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียง มาทำงานมาเรียนหนังสือ เช่าคอนโดเช่าบ้านพักอะไรยังไงก็แล้วแต่ไม่มีทะเบียนบ้าน นอกจากนี้ประชาชนทั้งประเทศก็แวะเวียนเข้ามาในกรุงเทพมาขึ้นรถไฟฟ้ามาดูหนังมาเดินห้าง แล้วยังมีชาวต่างประเทศอีกด้วย ที่เข้ามาท่องเที่ยวมาพักโรงแรมใหญ่ๆไปวัดพระแก้ววัดอรุณวัดโพ ไปทั่วเลยดังนั้นกรุงเทพมหานครนี่เป็นเมืองใหญ่การเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญ ผู้สมัครยี่สิบห้าท่าน ก็รณรงค์กันอย่างเต็มที่ เรียกว่างัดเอากลยุทธ์ต่างๆขึ้นมาใช้อย่างครบเครื่อง สื่อมวลชนถือว่าเป็นสถาบันวิชาชีพที่มีหน้าที่ ในการติดตามข่าวสารมานำเสนอ ให้ประชาชนได้รับทราบ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ผู้สมัครแต่ละคน มีทั้งสังกัดพรรคและไม่สังกัดพรรคเนี่ย เขาทำอะไรไปบ้าง มีนโยบายอะไร มีวิธีการหาเสียง ที่แปลกๆที่เร้าใจที่ตื่นเต้นอะไรยังไงบ้างสื่อมวลชนก็นำเสนอ และ สื่อยังคอยทำหน้าที่เป็นเวทีกลาง ในการที่จะสะท้อนปัญหาของผู้คนต่างๆและสื่อบางส่วนโดยเฉพาะยิ่งสื่อหนังสือพิมพ์ ก็จะเขียนวิเคราะห์วิจารณ์ มีโพลของสวนสุนันทาออกมาก็ต้องวิเคราะห์วิจารณ์ โพลสำนักอื่นออกมาก็แสดงความเห็นวิเคราะห์วิจารณ์กันไปตลอดเวลา นี่ก็เป็นสื่อมวลชนเรียกว่ากระแสหลัก วิทยุทีวีหนังสือพิมพ์นิตยสาร ยังมีสื่ออีกประเภทหนึ่ง ที่กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตผู้คน ทั้งเมืองหลวงและชีวิตผู้คนทั้งประเทศนั่นเราเรียกว่าสื่อใหม่ New Media สื่อออนไลน์สังคมออนไลน์ มี Facebook มี Twitter ผู้สมัครก็จะมี สื่อออนไลน์ของตัวเองนะฮะ ผมนี่ก็เข้าไปดู Facebook ของ พงศพัฒน์พงษ์เจริญ ของสุขุมพันธ์บริพัตร ของเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทของโคสิทธิ์ สุวินิจิตเข้าไปดูหมดเลยว่าเขาเขียนอะไรยังไงคนแสดงความเห็นมาว่าอยากจะให้แก้ปัญหานู่นอย่างเงี้ยเข้าไปดูหมด ดูแบบติดตามสถานการณ์ ดูแบบวิเคราะห์ ว่าแต่ละคนมีวิ มีวิชามีวิธีการในการที่จะสื่อสารกับประชาชนยังไงบ้างและผมก็วิเคราะห์ไปอีกว่าการแสดงออกผ่านสื่อใหม่และสื่อกระแสหลักวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์เนี่ย ผู้สมัครคนไหน น่าจะได้รับความนิยม จากประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวกรุงเทพผู้ที่จะมีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยมากกว่ากันและใครมีแนวโน้มจะชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่า กทมเพราะปกติผมเป็นอาจารย์สอนผมจะต้อง เอาวิชาการ เช่นการสื่อสารทางการเมืองการสื่อสารทางการตลาดแบบบูรณาการการทำประชาสัมพันธ์ การทำโฆษณาโฆษณาชวนเชื่อ การใช้บุคคลเข้ามาเป็นสื่อในการที่จะสื่อสาร ไปถึงประชาชนทั่วไป และนำไปสู่ การตัดสินใจลงคะแนนเสียงเลือกตั้งวันที่สามมีนา ดังกล่าวโดยสรุป ปัจจัยที่จะมีผลต่อการแพ้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วชี้ขาด ว่าใครจะได้เป็นผู้ว่ากทมคนที่สิบหก ก็คือ ตัวนโยบาย นำเสนอ แล้วโดนใจกับประชาชนชาวกรุงเทพที่จะมีสิทธิในการเลือกตั้งครับป่ะ สอง การสื่อสาร ที่จะต้องใช้ช่องทางสื่อต่างๆมากมายไปหมดเลย สื่อมวลชน สื่อใหม่สื่อออนไลน์ แผ่นพับแผ่นปลิวป้ายคัดเอา ทำได้ดีมีประสิทธิภาพ ที่จะเข้าไปสู่การรับรู้และก็ทำให้ประชาชนตัดสินใจเลือก ผู้สมัครคนไหนทำการสื่อสารได้อย่างดีที่สุด และอันที่สาม ตัวของผู้สมัคร คนนี้ผอม คนนี้หน้ากลม คนนี้ชอบใส่สูท คนนี้ชอบใส่เสื้อยืดใส่เสื้อโปโลมีสีสันมีคำขวัญ ตัวบุคคลที่แสดงออก ในกิจกรรมทุกวันแล้วก็รับเชิญไปออกสื่อ ประชาชนจะมองเห็น มีความแตกต่างกันในแต่ละตัวบุคคล ดังนั้นไอ้ปัจจัยสามอย่างเนี่ยฮะจะเป็นจุดชี้ขาด ซึ่งเรื่องการซื้อเสียงก็แทบจะเลิกพูดกันแล้วนะในปัจจุบันนี้นะ สมัยก่อนเลือกตั้งกันซื้อเสียงซื้อเสียงซื้อเสียงคราวนี้ไม่ต้องพูดถึงละ ประชาชนเขาอยากจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ติดตามดูจากสื่อนะฮะ คนทั้งประเทศก็คงกระหายอยากจะมีสิทธิ์ในการเลือกผู้ว่ากับเขาเหมือนกันแต่ว่าในต่างจังหวัดนี้เรามีผู้ว่าที่กระทรวงมหาดไทยเขาแต่งตั้งมา ก็เป็นที่น่าเสียดายเสียดายนะฮะ ดังนั้นคนกรุงเทพมหานครจึงต้องหวงแหนในสิทธิ์แล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันในวันที่สามมีนาคมนี้ครับ
ครับผมเอาโหอันนี้ได้ฟังมุมมองของภาคสื่อมวลชนนะฮะถือว่ามีบทบาทสำคัญในการเลือกตั้งแล้วก็การหาเสียงของบรรดาผู้สมัครครั้งนี้เป็นอย่างมาก ดร.เกรียงศักดิ์ล่ะครับแหมผู้มีประสบการณ์กับสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมมาแล้วมองว่าครั้งนี้เนี่ยมันต่างจากครั้งก่อนยังไงบ้างครับท่านครับ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการปะทะกันของพรรคใหญ่แบบปล่อยไม่ได้ มากกว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้ววันที่ผมลงเลือกตั้งผมแข่งกับคุณอภิรักษ์เป็นต้นเนี่ยนะครับ วันนั้นคุณจำลองพลตรีจำลองออกมาให้จับ ให้จับวันเลือกตั้งเลยนั่งรอให้จับเลยซึ่งเป็นสัญญาณการให้แบ่งข้างอย่างรุนแรงวันนั้นเสื้อเหลืองกับประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพวกเดียวกัน ฉะนั้นการแบ่งข้างวันนั้นรุนแรงมากทำให้ ผู้สมัครสองค่ายที่มาจากพรรคได้เปรียบเพราะคนกลางเนี่ย คนเขาไม่กล้าให้แม้อยากให้เพราะกลัวว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมาอันนี้เป็นสถานการณ์สี่ปีที่แล้วแล้วคุณอภิรักษ์ก็ติดคดีก็ลาออกในหนึ่งเดือน คุณสุขุมพันธ์ก็มานั้นผมไม่ได้ลงตอนสุขุมพันธ์ผมลงตอนคุณอภิรักษ์ วันนี้แรงกว่า ครับผมเล่าแบบนั้นแรงแล้วนะสี่ปีที่แล้ว
ฮะ
วันนี้การแยกข้างเนี่ยแรงกว่าคราวที่แล้วอีกเพราะไม่มีที่ยืนทางการเมืองเหลืออยู่หากพรรคใดพรรคหนึ่งเพลียงพล้ำในกทมเพราะเมืองหลวงกทมสำคัญทางการเมืองมาก
อืม
พรรครัฐบาลต้องได้กทมมิฉะนั้นทำงานไม่สะดวก
อืม
ติดขัดเพราะเป็นเมืองหลวงและเมืองหลวงมีผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลการล้มรัฐบาลอยู่ที่เมืองหลวงสำคัญมากการตั้งรัฐบาลอยู่ที่ชนบท ดังนั้นเพื่อไทยต้องชนะกทมอย่างเดียวปล่อยไม่ได้ ประชาธิปัตย์เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายที่กทมหากปล่อยออกไปประชาธิปัตย์หมดที่ยืนทางการเมือง การเลือกตั้งทางในอนาคตที่จะมาถึงสมมติมีการเลือกตั้งใหญ่ระดับชาติประชาธิปัตย์จะ อาจจะเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงน้อยลงเยอะมากหากกทมยึดไม่ได้ดังนั้นวิเคราะห์แบบนี้การต่อสู้รุนแรงที่สุดจากพรรคสองพรรคและระดมกำลังมาสู้กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชกว่าครั้งที่แล้วอีกดังนั้นเมื่อวิเคราะห์แบบนี้เป็นการสู้ระหว่างสองพรรคคนกลางเกือบไม่มีสิทธิ์เลย คนสมัครอิสระครั้งนี้ จะได้คะแนนลำบาก นะฮะเพราะว่า จะไม่มีสิทธิ์ที่คนจะกล้าให้คะแนนเท่าไหร่อันนี้จะวิเคราะห์ตามตัวเนื้อเนื้อผ้าก่อนนะไม่ได้บอกเขาดีไม่ดี
ครับ
และความโดดเด่นของผู้สมัครอิสระครั้งนี้ก็ เมื่อเทียบกับอีกหลายหลายครั้งอาจจะไม่มีตัวโดดเด่นจำนวนมากที่จะมาโชว์ให้คนรู้สึกดึงใจว่า เอ๊ะหรือจะเอาคนที่พอเป็นไปได้จะเป็นผู้ว่า
มีทางเลือกเพิ่มขึ้น
ฮะคือคือผู้สมัครอิสระเนี่ยจะต้องทำให้คนรู้สึกว่า มาดเป็นผู้ว่าได้ เป็นไปได้จริงคนถึงจะให้ที่ถ้าอาการเนี่ยคนไม่ค่อยเชื่อไปได้จริงเนี่ยคะแนนก็จะไปไปกลูกันอยู่ที่สองพรรคฉะนั้นสถานการณ์ครั้งนี้จึงเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างรุนแรงอันนี้เรื่องที่หนึ่งรุนแรงไหม เรื่องที่สองเนี่ยถามว่าการเลือกตั้งสำคัญไหมในกทมสำคัญมากเพราะว่าคนทั้งประเทศไทยมีญาติอยู่ที่กทม อะไรเกิดในกทมเนี่ยมันกระจายไปทั้งประเทศเลยนะพลังมันไปทั้งประเทศและเป็นเมืองหลวง ที่มีสถานะทางเศรษฐกิจเนี่ยแตกต่างโดดเด่นกว่าชนบทอย่างโดยเฉลี่ยอย่างชัดเจนคนอยู่ก็เยอะนานาชาติมาอยู่ก็เยอะ นะครับมีคนตั้งร้อยกว่าสัญชาติประเทศอื่นๆเนี่ยมาทำกิจการต่างๆในเมืองหลวง มีคนมาแอบอยู่โดยไม่ลงทะเบียนก็เยอะ มีสมมติทะเบียนมีประมาณหกล้านห้าล้านเจ็ดหกล้าน มีคนมาแอบอยู่ประมาณสามล้านถึงสี่ห้าล้านแล้วแต่วิธีนับก็จะประมาณสิบล้านถึงสิบสองล้านอยู่ในกทมรวมกันหมด ฉะนั้นปริมาณคนมหาศาลในกทมมีผลต่อชีวิตคนมหาศาล อะไรที่เกิดที่นี่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยในโลกใบนี้ ฉะนั้นถ้าเมื่อมากทมแล้วโอ้โหขยะเต็มเมืองสกปรกนะครับมลภาวะเป็นพิษทางอากาศน้ำเน่ารถติดที่สุดในโลกแบบที่เป็นวันนี้ ใครๆเขาก็บอกติดที่สุดในโลก <laughs> สถานการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ในกทมหรือปัญหาอื่นๆมากมายเลยพื้นที่สีเขียวก็ไม่ค่อยมีพอนะครับปัญหา ปัญหาน้ำท่วมที่เคยโด่งดังจนโลกทั้งโลกก็รู้แล้ว ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันมีผลฉะนั้นกทมสำคัญปัญหาคือเมื่อสำคัญขนาดนี้ชาวบ้านที่มาลงคะแนนครั้งนี้จึงต้องคิดดีๆว่าเราจะเปลี่ยนกทมไหม กี่สิบปีที่ผ่านมากทมอยู่ในสภาพทรงกับสุด นะครับที่ดีขึ้นบ้างในในภาพลักษณ์นั้นเป็นการจัดฉากให้ดูสิ่งที่เห็นชัดๆบางจุดเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆเนื้อหาจริงๆเนี่ยกทมต้องการนักบริหารตัวจริงที่สามารถแก้ปัญหาเหมือนเมืองอื่นๆในโลกที่เคยแย่เท่าเราและเขาแก้ได้ทำไมเราจะไม่คาดหวังจากผู้สมัคร ที่มาลงนั้นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมแล้วช่วยทำให้สำเร็จให้กทมเปลี่ยนให้คนกรุงเทพมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามชื่นใจ เชิดหน้าชูตาต้อนรับขับสู้ใครทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งโลกแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องอายใครกทมจึงอยู่ยุครอยต่อวันนี้ผมอยากให้กลายเป็นกระแสของคนกทมที่มักจะนอนหลับทับสิทธิ์จะมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆมาลงคะแนนอีกห้าสิบเนี่ยจะแขวนนวมอยู่ที่บ้าน คิดว่าตัวเองไม่มีน้ำหนักต่อการเปลี่ยนแปลงพอไม่มาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการกำหนดมาจากคนจัดตั้งเสียเยอะ คะแนนจัดตั้งจึงมีผลมากในกทมในการเลือกตั้งทุกครั้งถ้าจะใจวิเคราะห์ลงลึกแบบนั้นก็จะเห็นว่าทำไมครั้งนี้สำคัญเพราะว่าเราเคยผิดหวังมาตลอดชีวิตของการเลือกกทมมามากมายอย่างอย่างที่เห็น ครั้งนี้เราจะเดินหน้าเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตไหมผมอยากเห็นความมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนชาวกทมและถ้าทำแบบนั้นกทมมีผลมากและกทมเนี่ยมีน้ำหนักในการประสานกับหน่วยงานระดับชาติต่างๆจำนวนมากมายเพื่อทำเมืองตัวแบบตัวแบบ เพราะว่าอะไรเกิดในกทมเนี่ยคนที่อื่นก็จะเลียนแบบ จังหวัดอื่นจะเลียนแบบมีผลมหาศาลครับผมจึงเชื่อว่าครั้งนี้สำคัญและมีสิ่งที่เราไม่เพียงแต่จะลบล้างปัญหาอดีตที่มีอยู่จำนวนมากมายที่เป็นปัญหาแต่ต้องสร้างสรรค์สิ่งดีสิ่งงามให้เกิดเนี่ยอยู่ที่ผู้บริหารเสียเยอะครับผู้บริหารที่ดีก็มีพลังนำการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆผมจึงคิดว่าครั้งนี้สำคัญในการเลือกตั้งครับ